สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับปุริมอีกแล้วนะคะวันนี้ปุริมจะพาท่านผู้ชมนะคะมาดูวิธีป้องกันปลวกนะคะไม่ให้ขึ้นเสานะคะเพราะว่าเราเอาไม้นะคะไว้ข้างบนแล้วก็ ทำเป็นเสาเป็นเสานะคะวันนี้ปุริมก็จะพามาดูวิธีป้องกันไม่ให้ปลวกขึ้นไปกินเสาของเรานะคะเดี๋ยวเขาจะใช้อะไรบ้างเดี๋ยวปุริมจะพาไปดูนะคะ อันนี้เขาจะใช้น้ำมันเก่านะคะ ทุกคน
น้ำมันเครื่องที่ ใช้แล้ว
น้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วแถวบ้านเขาเอิ้นน้ำมันขี้โลนะคะพี่น้อง น้ำมันเก่านะคะเป็นน้ำมันเก่า แล้วก็ เอาผ้าชุบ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 นะคะ นี่ เป็นน้ำมันดำๆนะคะนี่ น้ำมันเก่าที่ออกจากเครื่องรถยนต์ นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปพันไว้รอบๆเสานะคะ อันนี้นะคะมันก็จะเป็นไม้นะคะ เรียมก็เอาไม้ไว้อย่างนี้นะคะแล้วก็เอาสังกะสี เอาสังกะสีปิดไว้ไม่ให้โดนฝนนะคะท่านผู้ชม เสร็จแล้วเขาก็จะมีปลวกนะคะ ปลวกขึ้นไปตามเสา ปลวกขึ้นไปตามเสานะคะ เราก็จะใช้วิธีเอาน้ำมันเก่านะคะ เอาผ้าชุบน้ำมันเก่าแล้วก็จะเอา เอามาผูกไว้กับเสานะคะไม่ให้ปลวกขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นการป้องกันนะคะไม่ให้ปลวกขึ้นเสาเรานะคะ เขาชุบน้ำมันเสร็จแล้วเราก็จะใช้การผูกนะคะ ผูกไว้รอบๆเสาเลยนะคะ พอปลวกเขามาเขาได้กลิ่นเหม็นๆเขาก็จะไม่ขึ้นไปนะคะท่านผู้ชม นี่ป้องกันปลวกป้องกันมดได้นะคะ เราก็จะผูกให้ครบทุกเสาเลยนะคะ
ฟันฟัน
วิธีนี้อาจจะเปื้อนนิดนึงนะคะท่านผู้ชม
ต้องลงตรงนี้ครับ เหมือนนี้เลย ตรงนี้ ขอบน้อย
ท่านผู้ชมสำหรับวิธีนี้นะคะปุริมก็ลองทำแล้วนะคะได้ผลนะคะถ้าใครที่ต้องการจะกำจัดปลวกนะคะไม่ให้ปลวกขึ้นเสานะคะก็ลองไปทำดูนะคะแต่ว่าอาจจะดำอาจจะเปื้อนนิดหน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุริมก็ต้องลาไปก่อนนะคะฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ